Hey.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการบัวศรี ishappy นะคะ ก็ได้แขกรับเชิญน้องคินนะคะ
เย้
ก็คือเราเคยไปเล่น เอ็ม วี ของน้องมาแล้ว คราวนี้ก็เลยชวนน้องมาทำอาหาร
ขอบคุณครับ วันนี้จะมาวางยาพี่บัวครับ
เมนูของน้องคินก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่า
คาโบนาร่าสปาเกตตี้ครับผม
ซึ่งเราสัมภาษณ์มาแล้วแล้วน้องบอกว่าน้องทำเป็น
ใช่ครับ
<laughs> แทนนี้เราสบายอีกแล้ว เริ่มเลยดีกว่า เริ่มยังไงดี
เริ่มจากการเอ่อ
หรือเราควรจะต้มเส้นก่อน หรือเราควรจะต้องหั่น หั่นเบคอนก่อนดี
ที่จริงเราหั่นเบคอนก่อนก็ได้ต้มเส้นแต่ต้มเส้นนานสุดต้มเส้นก่อนไหมครับ
ได้
ได้เลยครับ
ต้มเส้นสี่นาทีใช่ไหม
ที่จริงไม่
ปกติต้องต้มกี่นาที
ดูเอาครับว่ามันสุกหรือยังครับใช่มันต้องดูเอาแล้วแต่
อ๋อ นี่ไงผู้ชายทำอาหารเป็นเขาจะต้องแบบใช้เซนส์เอา นี่วันนี้ฉันเปิดเตาแก๊สได้
คือที่คินไปเรียนมาเขาบอกมันประมาณนี้ครับ ว่าแต่
ก็คือวัดจากแบบกำมือเอาเหรอ
ใช่ครับว่าแต่มันมีเส้นที่มันขาด
อ่าฮะ
ก็ก็ไม่เอา
อ๋อ
แล้วก็หมุนแล้วก็วางลองไหมครับ
ได้ลอง
ลองดูครับ
ก็คือต้องตั้งอย่างนี้ก่อน
ตั้งตั้งก่อนครับหมุนแล้วก็วางตรงกลางครับ
อ่าฮะ หมุน
วางตรงกลางแล้วปล่อยเลยครับ เอออันนี้คือได้แต่ที่จริงต้องรอเส้นมันรอรอมันเดือดก่อน
อันนี้คือได้ อ๋อ อ้าว น้ำมันยังไม่เดือด เราต้องเอาขึ้นมาปะ
ที่จริงก็เอาขึ้นมาก็ได้ครับ
เออ
ให้ลองเอาขึ้นมาได้เอาขึ้นมาได้
เอาเหรอ มันต้องใส่เกลือเพราะอะไรนะ
คือเส้นสปาเกตตี้มันต้องมีความเค็มนิดนึงครับ
อ่า
ใช่
ขูดชีสเลย
ขูดชีสได้เลยระหว่างรอน้ำ เดือด พี่บัวลองไหมครับ
โบเคยลองแล้วมันหักกลางเลยอ่ะ
ลองอีกก็ได้นะครับ <laughs> ลองดูครับ
ก็ได้ก็ได้อะลอง วันนี้เราจะเป็นลูกมือ ได้ไหม
ใช่ครับได้ครับ
แต่มันต้องใช้เยอะป่ะคะ
ใช้ได้เลยครับเรื่อยๆได้เลยครับ พอเราไข่สี่ฟองเลย
แต่ไม่ต้องแปลกใจนะที่ครัวจะระเบิด เพราะว่ามันเป็นทุกเทปจริง
<laughs> อะไรครับพี่
มันเป็นกลิ่นชีสแบบ ตอนตอนนี้มันยังไม่ค่อยหอมอ่ะ
แต่ที่จริงกินได้เลยนะครับ
หรอ
ลองชิมดูครับ
ไม่ชอบอ่ะ มันเหม็นอ่ะ
โอ้ปกติพี่บัวไม่กินชีสเหรอครับ
กินแต่ไม่ไม่ชอบกินแบบที่มันเป็น
อ๋อเป็นแบบ
คือเคยกินเออที่มันปรุงมาแล้วแล้วมันโอเคอะไรเงี้ยอืมแต่อันนี้มันมีกลิ่นเฉพาะตัวมากๆเลยแบบ
ชีสสด
เราไม่เจอกันนานมากเนาะแบบ
นานมากนะ
น่าจะตั้งแต่เล่น เอ็ม วี ก็คือสองปี ยกเว้นที่เราไปเจอกันที่ฮ่องกงแป๊บหนึ่ง
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราเล่น เอ็ม วี อ่ะตอนที่เราเจอที่ เอ็ม วี ครับ
อืม
พี่บัวแนะนำว่าคินพี่ไปวัดนี้ที่ฮ่องกงมาแล้วปังมากแล้วหลังจากนั้นก็อ้าววัดเดียวกันเลย
มาเจอกันเฉยเลยแล้วช่วงนี้น้องเป็นยังไงบ้าง
เรื่อยๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงครับผมจะมีแบบเพลงแล้วก็เดี๋ยวมี
เพลงใหม่เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็มีซีรีส์วายครับ
อ่าเฮ้ยแต่ว่า
ใช่ครับ
เอ็ม วี ของน้องอ่ะมันมันน่ารักมากน้องเหมาะกับการเล่นซีรีส์วายมากเพราะมันดูแบบ
อุ๊ยขอบคุณมากครับ จริงเหรอ
ขนาดเราใช่จริงๆขนาดเราดูเลยแบบเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเราต้องเอาน้องลงไปปะ ต้องต้องไหม
ไม่ตอนไหนมันลงไปเองครับพี่
เราเราตรงไม่ไม่อ่ะ
ก็ตรงไหนไหม้นะครับ
เนี่ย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 
อ๋อมันไม่ได้ไหม้ครับมันเป็นเหมือนผงครับ
ฮะเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะลงไปเอง
มันไม่มัน เออเออเอานี่ลงเอานี่ลงเอานี่ลงตื่นตื่นเต้นแล้วตื่นเต้น
ปึ๊บ
มันเป็นวิธีที่ง่ายเหรอการใช้ขวดอะ
คือผมไม่เคยลองเหมือนกันนะ
แต่เราจำได้ เราจำได้ว่าเราเคยลองแล้วมันมันก็ดูแบบ
อุ้ย โอ้ยแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ
อ่า
อุ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
ผมว่าผมว่าเรามาอยู่นะวันนี้
งั้นเดี๋ยวเราจะแยกไข่ให้เอง
ได้เลยครับ
เฮ้ย อ่า สรุปแล้วทำได้รอบเดียว ขอลองใหม่ได้ไหม
แต่
โอ้ ถ้าเรามีไข่ขาวมันแบบแอบติดไปนิดนึงมันจะเป็นไรปะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
แตกนะ
แตกไหมครับ
แตกแตกได้ไหมอ่ะ
แตกได้ครับไม่เป็นไรครับผมเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้มัน <laughs> เสร็จแล้วก็คนครับแต่ว่าตอนนี้จะต้องมาดูเส้นเพราะคิดไม่ได้จับเวลาว่านานแค่ไหน
แต่ไม่น่าถึงสี่นาทีป่ะ
ถ้ามันมีเส้นที่ไหม้
ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่ามันไหม้ตรงขอบแล้วน้องบอกว่ามันคือผง
มันร้อนมันร้อนเกินหรอไม่เป็นไรถือว่าเราต้มเส้นแรกเพราะน้ำน้ำซุปจะได้อร่อย โอ้ my god ไหม้จริงๆด้วย
แต่ปกติน้องทำเมนูอย่างอื่นปะนอกจากคาโบนาร่า
มีมีก็มีผัดโชยุครับ เป็นพาสต้าผัดโชยุแล้วก็มี
เฮ้ย
ทำสเต็กที่บ้าน
อ่าฮะ
ใช่ครับตอนนี้สามเมนูนี้อยู่ยังไม่ได้ยังไม่มีเวลาไปเรียนเพิ่มครับ
อ๋อนี่คือไปเรียนมาเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบว่าแบบมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นเชฟอะครับที่ก็แบบให้เขามาสอนที่บ้านทำอาหารอะไรเงี้ยครับชอบทำอาหาร
อ่าฮะ อ่า เฮ้ยผัดโชยุดูน่าน่าสนใจอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
อี พี หน้าก็ได้นะครับ
เอ้ย <laughs> จะมาทำให้กินเหรอ
ได้เลยสบายมากถ้าเป็นถ้าเป็นพี่บัวผมทำให้ได้อยู่แล้ว
ว้าว งั้นต่อไปก็คือรายการบัวศรี Happy ก็คือชวนแขกมาทำอาหารให้โบกิน ก็คือโบไม่ต้องทำอาหารแล้วสบายมาก
<laughs>
อ่ะอันนี้ให้น้องทำเอง แล้วเราดันมันเลยไหมเดี๋ยวมันไหม้ ตื่นเต้นเลยอ่ะกลัวมันไหม้อีกอ่ะเนี่ยมันจะไหม้แล้วอ่ะ
ลงไปแล้วลงมาแล้วรอดแล้วครับรอดแล้วครับ
ได้ยัง
ยังไม่ได้ครับ
แข็งมาก
แข็งมาก <laughs> เวลาบีบออกมามันต้องไม่มีสีขาวข้างในครับ
อ๋อ
ใช่
ให้เราคน
มันตอกไข่เลยครับ
เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมทำไมเทปนี้เราดูห่วยมากเลยอะทุกอย่างก็คือแบบ
<laughs> โหเราใช้ชีสเยอะมากหรือว่าเราอาจจะต้องเอาไข่เพิ่ม
เพิ่มไข่เพราะอย่างนี้มันดูเยอะไปใช่ปะมันต้องแบบจริงๆมันต้องเป็นน้ำน้ำหน่อยหนึ่งใช่ปะ
ใช่เพราะเราใช้ใส่ชีสเยอะมากเลยครับ
ตอนนี้น้องเรียนอยู่ปีอะไรแล้วอะ
ปีสี่แล้วครับ
ปีสี่แล้วเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้รวดเร็วเหมือนกันเนาะ
ตอนนั้นคินสิบแปด
อ่าฮะ
ถ้าที่เจอพี่บัว แล้วตอนตอนนี้พี่บัวเท่าไหร่นะครับตอนนี้พี่บัวเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ยี่สิบห้า
เออเราก็แบบประมาณนั้นแหละอืม
ยี่สิบห้า ใส่ไข่ขาวนิดนึงครับ ใส่ได้บางคนก็ แต่ว่าแค่เราแค่แบบต้องเวลาตอนที่เราผัดกับเส้นนะครับเราแค่ต้องระวังมันแบบสุกหั่นหมูรอครับ
อ่าฮะ ได้เลย
พี่บัวหั่นไหมครับ
ก็ได้ เดี๋ยวกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยตอนแรกอ่ะเราคิดมาว่าเอ้ยเดี๋ยวเทปเนี้ยเราจะทำให้คินกินแล้วเราอ่ะจะให้คินหั่นเบคอนละกัน
ได้เลยครับ โอ้โหได้ครับ
สรุปแล้วก็คือเราเราทำแค่เบคอนนอกนั้นคินทำ
<laughs> แบบนี้ยังแข็งมากอยู่เลยครับ
อ๋อ
แค่ต้องแค่ต้องรอเวลาอย่างเดียวครับ เนี่ยเพราะว่าถ้าแบบสมมติเกิดเรา
อืมร้อนร้อนนะ
เราหักมามันจะมีขาวๆข้างในเห็นไหมครับ
อ่าฮะ
คือถ้ามีขาวๆคือมันยังไม่ได้ครับพี่
ก็ยังไม่ได้
มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
มันต้องไม่มีเลยครับ
โอเค ถ้าเป็นเราคือเราก็ไม่เลือกหักค่ะใส่เข้าปากอ๋อโอเคยังไม่ได้แข็ง
<laughs> ของโกมันไหม้แล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่น่าไหม้แล้วไม่น่าไหม้แล้ว
หรอมันจะไหม้เหรอมันไม่ไม่น่าไหม้แล้วแต่แค่มันจะแบบ
คือถ้ามันโดนเขารอบๆมันจะไหม้อะครับพี่
อ๋อ เฮ้ยร้อน
เอ้ยผมว่าได้ใกล้ได้แล้ว นิ่มแล้วครับ
เอายังพอใจยัง
เดี๋ยวพ่อบอกลองชิมไหม ร้อนไหมครับ
เออสั่งได้ไงวะร้อน
<laughs> เดี๋ยวผมกำลังจะหยิบให้ มันก็จะมีมันก็แบบเริ่ม
มันก็ยังมีข้างในนิดนึง
มันมันมีนิดนึงอยู่ข้างใน
อืมแต่ว่าถ้าเราตอนเนี้ยเราคือเดี๋ยวมันก็จะนิ่มกว่านี้อีกนิดนึงแล้วอะ
มันก็จะนิ่มกว่านี้อีกนิดนึงครับ
อืม
ร้อนแล้วก็เราก็ผัดทั้งหมดเลยครับ
ได้ ใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดเลยครับ ได้เลยครับ งั้นผมกินฝากพี่บัวดูเส้น
โอเค เราคิดเอาเองว่าได้แล้ว
ได้เลยครับที่จริงตอนจับจริงใช้เล็บจิกเอาครับ
เฮ้ยมันน่ะมันก็เริ่มนิ่มแล้วนะปิดไฟเลย
เดี๋ยวกินลองดู
ก็เดี๋ยวมันก็มันยังร้อนอยู่ไงน้ำมันยังความร้อนอยู่อ่ะมันก็น่าจะแบบทำให้สุกขึ้นอีกปะ
ยังไม่ได้เพราะมันมีสีขาวข้างล่างอีกครับ
อ๋อเออว่ะ
เปิดใหม่
เปิดใหม่ก็ได้
แล้วก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เส้นมาผัดในน้ำมัน
อ่าฮะ
ของเบคอนเลยครับ
อ่าฮะ
แต่ว่านี้จะใช้เบคอนเยอะมากเราก็เลยแยกน้ำมันออกดีกว่า
โอเค หอมแล้ว
ทำไมมัน
ไม่เหรอ
ใช่น้ำมันไม่ออก
ตอนแรกอ่ะเราเราพยายามเลือกอันที่มันแบบมันน้อยๆเพราะเรากลัวว่า เดี๋ยวมันจะ
ระวังครับ
มันจะมันไป
อ่า ปึ๊บ มันไม่ขาวไม่ขาวแล้วครับลองชิมดูได้ไหมครับนิ่มยังครับ
ได้ยัง อุ้ยนิ่มแล้ว
ถ้านิ่มแล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ
ตักขึ้นตักไป
ทำไมมันถึงไม่
ไม่เออไม่ไม่ไม่น้ำมันไม่ออกแต่กระทะจะไหม้แล้วเราเปลี่ยนกระทะไหม
เพราะอะไร
เกิดอะไรขึ้น
เริ่มหมูใหม่
หรือเราน่าจะเราเราตักอันนี้มาไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้มันดูแบบน่าจะนี่กว่า
อุ้ย ผมว่าอันนี้แหละ
ดูดีกว่า
ดูน่าจะดูดีกว่าครับ
เฮ้ยอันนี้ดู
ผมว่าอันนี้ดูด
เออีเออเสียงได้
กระทะเข้าได้นะครับผม เออผมเรียกให้ผมเรียกให้ผมเรียกให้
<laughs>
บัวศรี happy นะครับทุกคน
เอ๊ะ
เราใกล้จะได้กินแล้วครับ
รอ
อ่า
น้ำมันออกแล้วครับ
อันนี้ดูดี
ได้แล้วครับที่จริง เอาวางดีกว่าครับ
โอเค เฮ้ย
ยังไม่ตายหรอกคุณพี่ ปิดไฟได้เลยครับ
โอเค
แต่พี่บัวใส่เส้นได้เลยครับผม
โอเค ว้าย
เพราะว่ามันมีน้ำเปล่าอยู่ครับ
แล้วมันได้ใช่ไหม
ได้ครับคือเราก็ต้องผัดไปเรื่อยๆจนมันไม่มีเสียงซ่าครับ
อ๋อให้ให้เส้นมันแห้ง
ใช่ครับเพราะว่ามันมีน้ำเปล่าอยู่มันโดนน้ำมันแล้วก็คือเราคลุกงี้เพราะว่าให้เส้นมันแบบอมน้ำมันนะครับ
อ่าฮะ อ่า
เสร็จแล้วเราก็เอาหมูครึ่งหนึ่งก็ได้ครับลงใส่เข้าไปครับ
โอเค แหว ตอนนี้หน้าตาน้องน้องชีสก็คือดูเป็นเหมือนไข่เจียวแล้ว
<laughs> มันไข่เจียวแล้วเทชีสได้เลยครับผม
เทหมดเลยปะหรือว่าครึ่งหนึ่ง
ไม่หมดครับได้กินกินเทก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าถ้าเทหมดถ้าไม่ถ้าว่าถ้าเทหมดเลยเพราะว่ามันมันจะแบบ อ้วนไปครับ
อ่า
มันจะ creamy ไปอยากกินอยากกินแบบชอบกินแบบ creamy หรือว่า
เอาเอาสูตรน้องคิน
โอเคได้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ต้องผัดครับ เพราะมีไข่ขาวมันจะมีไข่ขาวมันจะสุกต้องเราก็ต้อง
เอ่มอ่านึกออกมันจะ อ่า
เสร็จแล้วต้องใส่
ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งเหรอ
น้ำลงไปหน่อยครับ แต่ว่าถ้าน้ำเยอะไปแล้วก็ผัดต่อได้อีกนิดนึงครับ
โอ้ อ่า อ่าเริ่ม มีความแบบเป็น creamy creamy นิดนึง
เสร็จแล้วครับ
เย
ง่ายมาก
้ อ่า โอเค เย้ จะแต่งจาน
แต่เราต้องโรยเบคอนนี้ก่อนครับ โรยเพิ่มครับ
อ่ะ
โรยได้เลยครับเสร็จแล้วก็ต้องใส่พริกไทย เทได้เลยครับพี่ <laughs> ความเลย
ความสวยงามก็คือไม่ได้เลยการจัดจานก็คือเท่ากับศูนย์วิชาศิลปะคือตกไม่ได้เลยอะไรเนี่ย
แต่คาโบนาร่าทำแล้วแบบวิธีนี้ทำแล้วมันต้องชิมเลยครับ
อ่ะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยใช่ไหม
เพราะว่าเพราะมันเย็นแล้วมันจะแห้งครับ
อ๋อ มาเริ่มอ่ะ
มามาชิมกันครับ สุกหมูสุกใช่ไหม
โหมันเกรียมขนาดนี้มันไม่สุกเนาะ
มันแห้งไหมไหมครับ
อืม
คิดว่าจืดไปหน่อย
ใช่ ขาดเค็มไปนิดนึง
นั่นนั่นเราหั่นมาไปเราใส่เกลือได้ครับ
เอาเหรออ๋อ
มันอาจจะเป็นตอนที่เราต้มเส้นครับแล้วเราใส่
เกลือน้อยไป
เกลือน้อยไปที่จริงเนี่ย
อ่า
อาจจะกะไม่ถูก
มันต้องตวงใช่ไหมปกติมันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
เกลือขาวครับเกลือขาวหนึ่งช้อนหนึ่งแบบหนึ่งช้อนครึ่ง
อืม
ไม่เอาทำใหม่ให้เลยอ่ะ
คือทุกอย่างโอเคแล้วอะค่ะ
ขอแค่เกลืออย่างเดียวครับ
ใช่นิดเดียวเลย
ตอนต้มเส้นที่จริงมันจะมีความเค็มจากชีสด้วยครับ
อืม
แล้วก็เบคอน
แต่ว่าคือเป็นคาโบนาร่าที่ถูกต้องอะ ให้คะแนนให้คะแนนตัวเอง
เต็มเท่าไหร่ครับ
จำสิบ
เจ็ดคินให้เจ็ด เพราะว่าขาดเค็มอีกนิดนึงตอนต้มเส้นเดียวครับอ๋อใช่แล้วก็มีตอนต้มต้มเส้นไหม้ด้วยครับ
อือหือ ให้คะแนนความตั้งใจสิบ
อือหือ
เพราะว่าน้องคินทำให้ทุกอย่างเลย ส่วนคะแนนอาหารเราให้แปด
แปดจริงเหรอ
เอออร่อยแล้วคือทุกอย่างแบบโอเคแล้วค่ะแค่เค็มนิดนึง
ใช่ขาดเค็มอย่างเดียวครับ
ใช่ ช่วงนี้มีผลงานอยากฝากไหมมีอะไรอัปเดต
ครับผมก็ฝากเพลงด้วยนะครับผมเพลงแอบรักเพื่อนรักนะครับแล้วก็ อยากมีเธอใกล้ๆครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็กลับไปย้อนดูได้นะครับ เอ็ม วี ผิดกติกาครับผม
นางเอก
นางเอกสวยมาก
<laughs> โอเคค่ะก็ฝากติดตามน้องด้วยนะก็ขอบคุณมากๆเลยที่มา
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่
ได้เลยครับผมได้ครับ
ได้เลยค่ะวันนี้มาสีแฮปปี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย